สาม
ใจเย็นใจเย็นคุณเนสใจเย็น หาของกันอยู่
สี่
พี่อยู่บนโง่นะเพราะว่าพี่
ห้า หกหมัดกดก่อนแล้ว
เดี๋ยวหาย
แม่งเอ้ยเจอยันในเวน
เจ็ดหมัดเจ็ดหมัด
ฮะถามจริง
เออ แมวเดือดแมวโกรธมา
ไม่โกรธ
แมวเดือด เดี๋ยวจะทำให้เดือดเดี๋ยวจะทำให้เดือด
ตัวอะไรให้ทาย จริง
ไม่รู้
ติ๊กเกอร์ไป
ป้า
Rigger ไป
ถ้าเกิดเขาจะเอาโหดเขาต้องเอา Rigger แหละเพราะ Rigger แม่งโหดสุดแล้วตอนเนี้ย
เออผมก็ว่างั้นแหละ
สำหรับพี่คือตอนนี้แม่งโหดกว่าพาอีกโหดกว่าหมาด้วย
โอ้
อุ้ยโห
โหด่านนี้ด่านนี้ได้อยู่ได้อยู่
ได้ได้ ไปไปวนวนวงเวียนอ่ะ
กระดาน
Rigger ร้องไห้เลย
ผีอยู่กลางแมปนะ
ดูผมเลยดูผมเลยวนโง่วนโง่วนโง่ต้นไม้
โอเคได้ ได้ได้ได้
โอ
ไม่ได้เซ็ตลำโพงอะดิเสียเปรียบอยู่
อืม
โดนตีวะ
มีกล่องทองตรงนั้นอะ
ได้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 
ยาก
ไม่เอาไม่เอาเขาไม่เอาไปไปไป โอ่งแดง
โอเคโอ่งแดงโอเคโอเค
เขารู้ว่ามันเสียเวลามาก
ใช่จุดแท่นบ้านเล็กนะ
โสตาปริตาปโรคตา
บ้านเล็กตรง
ผมโซ่เดียวผมโซ่เดียว
อคเนวะ
จัดไปเนาะ
ชามิตาชยมะ
เดี๋ยวผมเปิด
มนุสสานังสพเพโกทวันทาวินาส
ตรงผีเกิดก่อน
ยาอยู่ตรงไอ้นี่นะยาอยู่ตรงไอ้จุดโดดในบ้านก๋วยเตี๋ยวเรือนะ
ติทัสสะทันจะ ปิยังมุขังขปโตเอหิสเนโทสเนธาสเนหานะเมโหจะสพเพชนะมาเรปรัชยาชยามหาโภคมหา
ระวังนะมันกินนะ สะพานผีได้ไม้เดียว
ปิงแดงแล้วอ่ะ
โลโค พยสติทัสสะทันจะ
ดีนะนึกออกว่ามันลืมเปิดมา
ปิยังมุขังขปโตเอหิสเนโท
เฮ้ยปิงดึงนานจัดอ่ะ
นานอยู่นานอยู่
สเนธาสเนหานะเมโหจะสพ
นานเลยอะ
ใช้โอ่งไปหมดยังวะ
เพชนะ มาเรปรัชยาชยามหา
โอ่งแดงเหรอไม่ไม่ได้ใช้นะไม่เห็น cooldown ขึ้นอะ
มหาโลโค พยสเตกัมเมนาสัน
เฮ้ยโหแล้วมีย้ายเขาปะเขาอาจจะเดินฉีดอะไรเงี้ย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ยาอยู่ตรงไอ้เนี่ย
ไม่มีเดินฉีด
บ้าน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ
ไม่มีเดินฉีด
ตายแล้วน่ะ
โตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมเมสุขโตนะโมเม
ตายในน้ำ ไปไปทางคุณอะ
สุปตินะโมสุขโตโหตินะสัน
สองคนนะ
เสร็จแล้วผมเสร็จแล้ว
มาหาผมมาหาผมมาหาผมมาเคลียร์ลำโพงเขาเคลียร์ลำโพง
หนึ่งคนหนึ่งเครื่องตามคอนเซปต์เด็กน้อย จะสองเครื่องแล้วสวย อ๋อผมเจอยาแล้วนี่อยู่บ้านเรือ
ใช่อยู่บ้านเรืออยู่บ้านเรือ
เคลียร์ลำโพงอยู่กับผม
แต่ผมเอาวิญญาณไปชุบเลยนะมีมียาให้เขาอยู่
เดี๋ยวพี่สวดก่อน อ่าเดี๋ยวพี่สวดก่อน
วนโง่วนโง่อยู่
โอเควนไปก่อนนะผมดึงวิญญาณนะ
ได้ โอเคโอเคได้โอเคครับโอเคครับโอเค
สวยสวยเอ้ยพี่พี่ก้องผมว่า
กันนะไม่ไม่เอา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 
ผมว่าแท่นแท่นนั้นอย่าเพิ่งปักดีกว่าเดี๋ยวเราเอาเราเอาสามสีออกก่อนเดี๋ยวแท่นมันโซนง่ายมามาเอาวิญญาณนะผมถือวิญญาณวิ่งอยู่ไปไปตรวจสามสีก่อนก็ได้
ได้ ได้ได้
เดี๋ยวผมผมผมสามสี่ให้
ได้ ได้
โอเค
ผมต้องยืนโซนนี้เองอะ
อุ้ยเชี่ยโอ้โหแท่นแตกไอ้หายกำลังจะออกเลย
ไลฟ์สองชั่วโมงไม่มีอยู่จริงถ้าติดลมอ่ะ
อยู่กับผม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 
สามสี่ได้สิบห้าเปอร์เซ็นต์
เอาลุมลุมสวดสามสีไปก่อนนะ เดี๋ยวว่ากัน
เรียบร้อยตรงนี้เก้าเก้านะ
โอเคครับ
เดี๋ยวไปเอายันมาออกมาก่อน
ผมดึงให้ผมดึงให้
ยันจะเอาไว้ ยันจะเอาไว้ตรงสะพานคนนะ
ผมวนวงเวียนรอแท่นเสร็จ
อ่าสะพานคนยันอยู่หนึ่งแผ่น เล่นได้เล่นได้
ทิ้ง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 
ทิ้ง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 
ตามมาตามมาตามมา
ผมจะไปชุบบ้านเรือผมจะไปชุบบ้านเรือ
โอเคมันไปแท่นแท่นสามสี
ไปสามสีไปสามสี
เขาต้องเขาต้องเอาแท่นอยู่แล้วเขารู้
อืมใช่
ดีละดีละเลยชุบเลยเลยชุบเลย
ทุบ
ไม่น่าลากมาเลยว่ะผมขอโทษ
อืมเหมือน เหมือนกลับไป กลับกลับมาแท่นกลับมาแท่นกลับมาแท่น
เอาแท่นเอาแท่นก็ต้องเอาแท่น
แท่นแตกแท่นแตก
โอเคโอเค
เขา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  skill
วนโง่ได้นะวนโง่ได้นะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยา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 
เขาเขาต้องหอม
เอายาให้ปิ๊งเรียบร้อยแล้วโอเคสวยแล้วก็
เทียบแผลหนึ่งฟรี
เหลือไอ้นี่ว่ะ
หาย
แดงแล้วแดงแล้ว
สองแผลอ่ะ เดี๋ยวพี่วนให้เลยเดี๋ยวพี่วนให้ เขาไม่เอาเขาไม่เอาเขาไปเขาไปสามสีระวังระวัง
แม่งเอ้ย
ถ้าจะเอาสามสีเราเราเครื่องใต้น้ำไปด้วยก็ดีนะ
โอ้ยหมาสะบัด
พี่เจอยัน
ผมจะเสียอีกแผลหนึ่งอะดิ อ้าวเขาตีเขาโทษตีผิดจังหวะตามดอนตามดอนวันนี้แล้วปะ
ดีผมดีผมดีผม
เออ
กินยันเป็นแผ่นนะกินยันนะ
ต่อครับต่อครับต่อ
ไม่ต้องห่วงพี่ได้ยันอีก
กินยันสะพานใกล้ไป
กลับมากลับมา
เฮ้ยพี่พี่ได้ยาละ
โอเคโอเค
เขารู้เขารู้ว่าต้องเล่นตรงนี้
แสดงว่าอย่างเงี้ยผมว่ายังไงมันอยู่อะครับอันนี้แน่เลยว่ะ
เอาผมเอาผมอยู่
อะไรวะเนี่ย
วนโง่ได้วนโง่ได้วนโง่ได้
โอเคโล่ดำมีโล่ดำ ไม่รู้มีมีใครตามเปล่า
ไอ้ผีบ้า
มีคนสดปะ
เฮ้ย
มัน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 ไม่มีใครมามีแค่เราเลย
เล่นอยู่เล่นอยู่บ้านใหญ่ไม่ทิ้งทิ้งทิ้ง
เดี๋ยว อุ้ยตีไอ้เหี้ยเอ้ยกำลังกลับไปนี่นะ
ฟรีนะกลับกลับไปสามสี่นะ
โอเคได้ได้เดี๋ยวพี่หายาก่อน
พี่พี่ก้องหายาไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอ่อดึงแท่นให้เดี๋ยวจะเอาแท่นใต้น้ำอีกแท่นหนึ่งรอแป๊บนึง
อยู่กับปิงอยู่กับปิงอยู่กับปิงปิงถ่วงให้ตรงสามแม่งมาหากูอีก
อืมได้เดี๋ยวหานี่ก่อน
ต้องพังลำโพงนะโอเคพังแล้ว
ผมเอาแท่นใต้น้ำนะ
โอเคครับ
น้ำกลางน้ำกลาง
กลับไปกลับไปสะพานเซอร์
ได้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 
กินอะไรสักอย่างหนึ่ง
ผมบังอยู่
ผมฟ้าล่าสุด
ครับโอเคครับ
เขาไปสามสีน่าจะโซนโซนนั้นแหละ เราเอาให้ออกก่อนก็ได้เขาจะได้โซนยากหน่อย
โอ๊ย
สามสีแม่งก็เนี่ยน้ำกลาง
เฮ้ยผมผม ผมจะวันฮิตผมวันฮิตแล้วผมวันฮิตแล้วอันนี้แย่แล้ว
เชียร์มาก่อนก็ได้เชียร์มาก่อนก็ได้ระวัง
ฉีกไม่ได้ฉีกไม่ได้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ต้องถ่วงเวลาเอา
เฮ้ย
นะโมเมสุขโตนะโมเมโสภะวะ
ผมเจอยาแล้วใช้ได้ไหม
ลง
อุ้ยแพ้แพ้แพ้
กลับกลับ
โอ้ยเหี้ยแท่นแตกว่ะ
แพ้แล้วกลับ แพ้กลับแพ้กลับ
ไม่เป็นไร ได้ได้ได้ชิวอยู่ชิวอยู่สิบเปอร์เซ็นต์เอง อยู่คุณเน้นนะอยู่คุณเน้นนะ
ได้
กลับกลับกลับกดกรอบไปแล้วนะกดกรอบไปแล้วนะ
กลับกลับกลับ เอา
อุ้ยตีตีตีไม่โดน
อุ้ย กดผิดก็กดผิดก็กดผิด
ตัวเดียวกับปิ๊งตัวเดียวกับปิ๊ง โอ้ยปิ๊งกดทำไมอะ
ทันสวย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 
skill check แตก โอ้แตกแตกยับ
ต้องชุบ
ผมจะเอาสามสี่นะ
ได้ได้ได้เอาไปตำรวจเดี๋ยว
เดี๋ยวไว้ก่อนเดี๋ยวไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวไว้ก่อนก็ได้แท่นศูนย์ด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ถือยันให้
มาสามสี่มาสามสี่
เพื่อนทำศักดิ์สิทธิ์เลยนะเพราะว่าเพื่อนซ่อมเทสโซ่
จบได้จบได้มียานี่
ได้
มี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 ยามี
จบอะไรจบอะไร
ไม่ ก็ยา
กันตันกันตัน
ตามคาดกันตันไกล
เล่นอยู่เล่นอยู่
โอเค บ้านยา
โดนหนึ่งแผลนะวิ่งออกมาแล้ว โหทะลุประตูมาเลยแย่เฮีย
โอเคนี่แหละ ตอนเปิดผิดจังหวะ
กดเกาะ
มันอย่างเงี้ย
เราไปกันเราไป
ผมเป้ประตูหมดแล้วนะวนวนวงเวียนวงเวียนสด
เอาเร็วเร็วเร็ว
เปไปเลยเปไปเลยเป เปไปเลยไม่ต้องกลัว
สดได้น้ำกลาง กินยันวะ
พี่สวดเป็นให้
โหยจะไม่ทันเอายันไปแผ่นกินไปแล้วนะ ลงน้ำกลาง
ผมไปช่วยสามสีต่อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเราฟาร์มไปเรื่อยๆกับปิงแดงนะโอ้ยเอาปิงตายนั่นน่ะบ้านใหญ่น่ะลงลงลงน้ำกลาง
สามสีต่อสามสีต่อ
นั่นนั่นไปสามสีดึงไว้สามสีกับน้ำกลางอ่ะ
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะ
สามสีมาสามสีมา
เต็มฮุกมันเต็มฮุกอะ
ระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเทวายคาเปตาภู
พี่พี่จะตายนะ
ได้ได้พี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตาปริตาปโรคาวาอะคเนวะ
โอเคพี่ตาย
ชามิตาชยโน
เอาตายได้ไม่เป็นไรหรอกเพิ่งเฟสแรก
มนุสานังสพเพโกภวันทาวินา
ปิ๊งเจอยาเฉยเลยวะ
พี่ใส่ช่วยก่อน
สติตัสสะ
เหี้ยแตกเงี้ย
เนสกี่ฮิตปะสามฮิตปะ
หกสิบเปอร์ว่ะ กับสามสี่นะ
โตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยว
สามสีสามสีสามสีออกแล้ว
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เดี๋ยวพี่จะไปอยู่ safe zone ช่วย
นะโมเมสุขโตนะโมเม
กลับกลับน้ำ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 
รอรอ รอ รอดึงสามสี่เลยผมดูให้อยู่
ผมดึงสามสีตลอดอะผมเช็คอยู่แถวนี้
ดึงเลยดึงเลย ลงน้ำกลาง
กลางน้ำ
พี่ก้องต้องระวังนะระวังเขาเจอนะตอนนี้อยู่น้ำกลางนะ
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปฟาร์ม
โอเคครับ
อ่าขึ้นขึ้นสะพานไป
ยาตรง
กลับมาสามสีกลับมาสามสีกลับมาสามสี
สามสีไปสามสี
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่ฟาร์มก่อนเพราะว่า
พุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ความเลย
มีฟาร์ม safe zone อ่ะเพราะว่าขึ้นมาตรงนี้ไม่ได้หรอก
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมเมสุขโตนะ
ได้ได้
อีกอีกห้าวิถึงน้ำน้ำ
โมเมโสปตินะโมสุขโต
ลิ้นเริ่มผ่านกันแล้ว
กลาง
มาแล้ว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  มียาโอเคเพื่อนมาร์ค พังพังพังน้ำกลางตอนนี้พังน้ำกลาง
ยา
โอเค
ในในดูอยู่ในดูอยู่
อยู่ข้างล่าง เดี๋ยวครับ
ไปสามสีไปสามสี
กลับมากลับมากลับมาสามสีแล้วกลับมาสามสีแล้ว
โอเคถ้าไม่ไล่อย่างนี้ท่านก็เรื่อยๆอ่ะ
แท่นขึ้นนะแท่นขึ้นนะไม่ได้ลดนะเนี่ย
สัมมาสัมพุทธัส
ขึ้นขึ้น
ไล่ผมแล้วไล่เริ่มจะไล่ผมแล้วไล่ผมแล้ว
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เดี๋ยวพี่ช่วยปลด
กลับน้ำกลางกลับน้ำกลาง
นะโมเมสุขโตนะโมเมโสปตินะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ช่วยปลดอืม
กลับจริง เฮ้ยไม่ลงมานะ
ไม่ลงไปสามสี
โอเคมาผมมาผม
ไปตามสี
สามสี
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สามสี
ต้องไล่ผมนะถ้าไม่ไล่ไม่ได้นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม
เอาเดี๋ยว
ไปกลับไป
พุทธัสสะ
น้ำ
ทางผม
นะโมเมสุขโตนะโมเมโส
น้ำน้ำ
โอ้โหไล่พี่ละ
ปตินะโมสุขโตโหติสัง
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่รักให้พี่รักให้
ปัจจุบันนา
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกออก
แปดสิบแล้ว เอาปิ๊งนั่นน่ะ
ตาฮุก
โอ้ยเดี๋ยววะ
ผมจะตายว่ะ
เจ็ดสิบผมเจ็ดสิบ
ต่อยไม่โดน
ไม่ต้องห่วงใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จ
เอ้ยตรงน้ำน้ำเก้าสิบน้ำเก้าสิบใครตรวจได้ปะ
ได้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 
พี่สวยพี่สวยเสร็จแล้วกูจะขึ้น
หาหายาแป๊บ
เสร็จแล้ว
สวยได้ปะสวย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  ขอหายาก่อน
ลำบากหน่อยพอมีการตันมันมันบวกลำบาก
ใช่ใช่มีการตันมีการตัน
เราจะบิงให้ตาย กินอะไรไม่อยู่อยู่
เน้นหายาก่อนเน้นได้แต่เลือดเต็มอ่ะ
อุ้ยชิบหาย
การตัน
ไม่มี
ว่ะลืม
ออก
กล่องเลยวะ
ได้ยาฉีด
พี่พูดขอมุดอกแดงก่อน
กรรม ไม่งั้นจะได้เอายาไปให้นะเนี่ยไม่ทันนะ
มันต้อง save ชีวิตก่อนอะตอนเนี้ย
เอาเอาชีวิตก่อนเลย
มาอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนตอนนี้อยู่ไหนผมผมไม่หมัดผมไม่หมัด
พี่อยู่สะพานผีใครก็ได้เอายามาเสิร์ฟหน่อย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวยาอยู่ไหนวะ
ผม ผมใช้ไปแล้ว
ไม่เป็นไร
แล้วผมผมจะมาโค้งไงผมจะมาโค้งไง
เดี๋ยวพัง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 
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่มีไม่มีเจอแต่เกลือ
เดี๋ยว
ลงมาแล้วลงมาแล้วอยู่สะพานใกล้อยู่สะพานใกล้
เดี๋ยวพี่อยู่สะพาน ผีเอง
กดเกาะกดเกาะอยู่น้ำกลางไล่ปิ๊ง หนึ่งหมัดนะ ผมเริ่มต่อยเลย
โอเคครับโอเคครับ ตันตันไม่ตันไม่ตันไม่ตัน
อยู่วงเวียนอยู่วงเวียน
ตอนนี้พี่เข้าไปข้างในไม่ได้
กดเกาะกดเกาะ เล่นผมอยู่เล่นผมอยู่
เข้าไปข้างในตายแน่
ขึ้นสะพานขึ้นสะพาน
สะพานคนโอเคเดี๋ยวหา
สองหมัด สาม
ใจเย็นใจเย็นคุณเนสใจเย็น หาของกันอยู่
สี่
พี่อยู่บนโม่นะเพราะว่าพี่
ห้า หกหมัดกดก่อนแล้ว
เดียวหาย
แม่งเอ้ยเจอยันในเวน
เจ็ดหมัดเจ็ดหมัด
ฮะถามจริง
เออ
เอาดวงดีมายังไง
เฮ้ยตึงเกินต้าน
เอาดวงดีมายังไงมันสแปมอยู่แล้วจริงๆมัน
เจ็ดหมัดแล้วอาจารย์ปิ๊งปิ๊งจะตาย
ไม่นะ
ต้องต้องครบไหมเพราะว่าพี่
ขอขอปิ๊งหน่อยขอปิ๊งหน่อย
นี่นี่ก็ตายเหมือนกัน
ปิ๊งไปยันปิ๊งไปยัน เยอะจัง ปิ๊งอง
กูช่วยอยู่
ไปปิ๊ง
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
โอ้ย แม่งเอ้ย
เหลือห้าหมัดเหลือห้าหมัดไม่เป็นไรขอหมัดเพิ่มผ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 มเลือดผมเลือดเจ็ดสิบประมาณแปด
โอเคโอเคโอเค
ได้
สิบ พียูพียูเอ่อโอเค
อยู่เนี่ยตรงตรงเอ
บอลบอลมาก่อนบอลมาก่อนผมตัดน้ำมนต์ให้
เดี๋ยวพี่ต้องหนี
เหี้ยตัดไม่โดน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยอมแทงแทงเอา
ทิ้งมา
เอฟเอฟบอกนะ
เอ้ยลงลงน้ำหลังนะลงน้ำหลังนะ
เริ่มมานะเริ่มกลัวนะ
ใช่ใช่เริ่มเริ่มเจ็บแล้วเริ่มเจ็บแล้วแต่กรอบไปแล้วอ่ะ
โอเคได้อยู่แต่ได้ได้ครับได้นะ
สิบวิ
เฮ้ยเฮ้ยเช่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 
มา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 ไปมุดเหรอ
โอเค
มุดมุดละมุดละ
เฮ้ยเฮียจะไปไม่ได้ว่ะ
ผมแทงไปทีนึงผมแทงไปทีนึง
ตาย
ชิบหายแล้วคุณเนส
เฮียละ มีมีหมัดเท่าไหร่อ่ะ
หมัดผมมีสอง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 
ห้าหมัด
ไม่พอว่ะขาดอีกสองคุณเนส
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เขายังไม่โล่ดิ
โลไปแล้วโลไปแล้วไม่
โล่แล้วเหรอ ผมได้สองฮิตคุณเนส
ถ้าโดนตีแล้วออกนะถ้าโดนตีแล้วออกนะ
อ่าได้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 ผมได้สองฮิตผมได้สองฮิตเอา
ในเล่นได้ในเล่นได้ในเล่นได้ออกเอาไปหายาก่อนไปหายาก่อนในเล่นให้
มียันอยู่นะ
ไปยันไปยันไปยัน
ไม่ไม่ไม่เขาเขาตามผมเหรอ
ใช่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 
หายละวนวนโง่วนโง่มาได้มาได้
วนวนได้วนได้วนได้ หนีหนีหนี
ไม่เอาละ เขาจ้องจะฮุกผมอยู่
ผมยัดเลย
คุณเนสระวังนะ
เดี๋ยวดูอยู่ดูอยู่อยู่ขึ้นสะพานนะ
พี่ต้องระวังเอาว่า
ผมหากล่องผมหากล่อง
ขึ้นบ้านใหญ่ขึ้นบ้านใหญ่ขึ้นบ้านใหญ่
ผมอ้อมมาหลังผมอ้อมมาหลัง
เขาจะเอาพี่อ่ะพี่พี่ พี่ต้องหนีอะแล้วให้เนทคอยป่วน
อืม
วนวนโง่วนโง่อยู่วนโง่อยู่
จีนหลบไปก่อน
เรื่องวนนะผมชอบ
กดก่อนแล้ว
โอเคโอเค
อันนี้วนอีกนิดนึงวนอีกนิดนึง
ได้ได้ได้อยู่ได้อยู่บาลานซ์เพิ่งลดไป สองหมัดป่ะผมว่า
เฮ้ยอีกนิดเดียวหมัดอยู่ไหนหมดวะไอ้สัตว์
นี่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 
ยานยานยานสะพานใกล้ยานสะพานใกล้
โอ้ได้ได้อยู่ได้อยู่
ไปไกลเลยนะ
ได้ผมได้ผมได้คุณเอสอุ้ย
กดเกาะกดเกาะ
ไม่เงอ
ผมตัด
คุณเอสคุณเอสวันฮิตนั้นอะ
ตาย
อุ้ย
สวย
โอ้ กูก็ฮิตสุดท้ายเขาก็ฮิตสุดท้ายแหละวะเฮีย
เหมือน เหมือน
คลิปไหมคลิปไหมอย่างนี้คลิปไหม
เหมือน
ต้องคลิปแล้วนะ
เหมือน เหมือนเหมือนเอาเนทมาหาแต่เอาพี่มาฆ่าเลยวะ
<laughs>
เออใช่ใช่ใช่
เออ เอาละครับน้องๆก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ผมฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกัน
กดติดตามให้กล้องดูด้วยนะครับ
ฝากฝากฝากไว้ด้วยครับช่องกล้องดูอิดนะฮะแล้วก็คุณคิงลี่
ขอบคุณครับ
โอ้ดูดิเอาเอาเป็นคนเดียวกันเลย
แต่นี้ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะแต่ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
<laughs> สวยสวย